สวัสดีครับบอลฮับช่วงข่าวบอลฮับจะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับ เริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกม Boxing Day เมื่อคืนที่ผ่านมาครับซึ่งลงทำการแข่งขันกันเพียง 6 คู่ โดยกลุ่มทีมนำหัวตารางครับต่างเก็บชัยชนะกันทั่วหน้าโดยจ่าฝูงอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปสุดมัน6-3 สิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับบุกเอาชนะแอสตันวิลล่าไป3-1 ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับบุกถล่มนอริชซิตี้ไม่ไว้หน้า5-0ครับขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไป3-0ทำให้เรือใบสีฟ้ายังคงนำเป็นจ่าฝูงต่อไปโดยการลงแข่งขัน 19 นัดมี 47 คะแนนนำลิเวอร์พูลที่ลงแข่งขัน 18 นัดอยู่ 6 คะแนน ข่าวต่อมาครับยังอยู่กันที่ข่าวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยลีกของผู้ดีครับได้แจ้งเลื่อนการแข่งขันในเกมสัปดาห์นี้ออกไปอีกหนึ่งคู่นั่นคือเกมระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดรังเอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันในวันอังคารที่จะถึงนี้หลังจากที่ทัพหมาป่าครับมีนักเตะในทีมชุดใหญ่นั้นติดเชื้อโควิดกันหลายรายรวมถึงมีนักเตะบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งจนเหลือนักเตะที่ใช้งานได้ไม่ถึง 12 ราย โดยบอร์ดบริหารของพรีเมียร์ลีกได้เผยว่าจำใจต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปแม้ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อสโมสรก็ตามและต้องขอโทษแฟนบอลที่ไม่สามารถทำการแข่งขันได้ตามกำหนด โดยในเดือนธันวาคมนี้ครับพรีเมียร์ลีกมีการเลื่อนการแข่งขันออกไปแล้วมากกว่า 15 คู่ ปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki ครับของทีมชาติไทยกันบ้างครับโดยเกมเมื่อวานที่ผ่านมาทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติเวียดนามไป0-0ครับทำให้รวมผล 2 นัดทีมชาติไทยเอาชนะไปด้วยสกอร์รวม2-0แต่ก็มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายที่เกิดขึ้นหลังจบเกมครับโดยข่าวดีครับคือทีมชาติไทยสามารถผ่านแชมป์เก่าอย่างเวียดนามทะลุเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ 9 มากที่สุดในอาเซียนหลังจากที่ทัพช้างศึกผ่านเข้าชิงในครั้งล่าสุดในปี 2016 ครับโดยทีมชาติไทยครับจะเข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติอินโดนีเซียในเกมแรกในวันพุธที่ 29 ธันวาคมและนัดที่ 2 ในวันเสาร์ที่ 1 มกราคมโดยทั้ง2ทีมครับจะแข่งขันกันที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เวลา 19:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ส่วนข่าวร้ายของทีมชาติไทยครับคือการไร้ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายตัวเก่งหลังจากที่เจ้าตัวโดนใบเหลืองทั้ง2นัดในรอบรองชนะเลิศทำให้จะพลาดลงช่วยเหลือทีมชาติไทยในเกมนัดชิงชนะเลิศเกมแรกครับขณะที่อีกหนึ่งคนครับคือผู้รักษาประตูจอมทุ่มเทอย่างฉัตรชัยบุตรพรหมที่ได้รับบาดเจ็บจากการออกมาตัดบอลนอกเขตจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในนาทีที่ 30 ครับโดยฉัตรชัยบุตรพรหมครับจะเข้าสแกน MRI อย่างละเอียดอีกครั้งในวันนี้แต่ด้วยระยะเวลาที่ไม่มากครับทำให้คาดว่าอาจจะพลาดลงเล่นนัดชิงชนะเลิศทั้ง2นัดครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe บอลฮับอัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวันหลากหลายสาระน่ารู้ต้องบอลฮับที่นี่ที่เดียว